สวัสดีครับผมทุกคนครับ วันนี้นะครับเราจะมาพบกับรายการเรียลลิตี้โชว์ครับผมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศของเรานะครับผม วันนี้เราจะมาเฟ้นหานะครับ Miss Craft and the Best and Area of Thailand ครับผม เฟ้นหาสาวงามจาก 4 ภาคนะครับผม เราจะมาแข่งขันกันว่า area ไหนที่จะดีต่อใจพี่น้องที่สุดนะครับ เราจะไปค้นหาความ breakthrough fulfill และประสบการณ์จากพระเจ้าครับผม ขอเชิญพบกับสาวงามคนที่หนึ่งนะครับผมจากภาคเหนือนะครับ สาวงามจากเมืองเจียงไฮ้เมืองแม่ฮ่องสอน หรือว่าเมืองเจียงใหม่ก็ไม่รู้นะครับ ต้องรอลุ้นกันเองครับผม ขอบคุณครับ
เป็นสาวเจียง สวัสดีเจ้า น้อง สวัสดีเจ้า น้องจื้อน้องมดตะนอยนะเจ้า น้องมาจากเสาเหนือนะเจ้า area ที่มัก area ที่แม่นกับป้นที่ไหนคือเมืองเจียงไฮ้นะเจ้า area ฝึกฝนหัวใจ ก็ต้องไปกันที่ลำปางนะเจ้า ก็อยากจะฝากพี่น้องนะเจ้า แวะมาแอว แวะกันมาที่เมืองภาคเหนือตัวนะเจ้า
ขอบคุณสำหรับสาวงามหมายเลขหนึ่งนะครับผมจากภาคเหนือนะครับ โอเคนะครับขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามหมายเลขหนึ่งด้วยนะครับผมสำหรับท่านต่อไปนะครับผมเป็นสาวงามสามสาวงามจากแดนอีสานนะครับ เราจะได้พบกับ <laughs> สาวงามจากแดนอีสานทั้งสามคนนะครับผม ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม